ก็สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทชนินทร์ ถนนกลางครับ ก็ทำหน้าที่ครูใหญ่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทองแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมอายุ ห้าสิบแปด ปี จริงๆแล้วผมมาบรรจุที่เนี่ยตั้งแต่ปีวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับสมัยก่อนมันความยากลำบากมันไม่ใช่แบบนี้ แต่นี่ความเจริญเข้ามา สมัยก่อนอำเภอสวนผึ้งไม่มีถนนลาดยาง มีแต่ลูกรัง มีห้วย เราต้องข้ามห้วย สิบสอง ห้วย ข้ามไปสอนหนังสือเด็กอะ แล้วในโรงเรียนนั้นมันไม่มีอะไรเลย เด็กไม่มีรองเท้า ไม่มีเสื้อผ้าแต่มาเรียน ดังนั้นเราก็ต้อง แทนที่จะเป็นครูผู้สอนเนี่ยเราต้องเป็นนักพัฒนาไปด้วย เป็นในตัวด้วย อาคารไม่พอ เราก็ต้องมีอาคารให้เด็ก นะครับ หรือสาธารณูปโภคน้ำไม่มีเราก็ต้องหาให้ได้ แล้วส่วนไหนล่ะที่จะมาช่วยเรา หนึ่งคุณครูต้องเป็น นักมวลชน นัก วินักพัฒนา ควบคู่กันไป ครูคนเดียวพัฒนาไม่ได้ ถ้าเราไม่มีมวลชนในท้องถิ่น แล้วมวลชนทำไมต้องให้ความร่วมมือกับเรา ก็เราสอนลูกหลานเขาให้มีความรู้ มันก็เป็นเหมือนว่า เอาละเราร่วมด้วยช่วยกัน โดยเราเป็นหัวแรงกระตุ้นให้เกิดมีการพัฒนา แล้วชุมชนที่มาพัฒนาโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนนั้นก็คือโรงเรียนของลูกหลานเขา เขาเต็มใจที่เต็มที่ที่จะทำให้เรา ฉะนั้นการพัฒนาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนงอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ได้ทำว่าปีเดียวแล้วสำเร็จ มันต้องสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จะห้าปีสิบปียี่สิบปี จนถึงปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนแห่งเนี้ย มีบริบทแบบนั้น ณ ตอนนี้เราเกือบจะมีความ พร้อมแล้ว แต่ยังขาดอยู่ในบางส่วนในเรื่องของ สาธารณูปโภคที่จำเป็นอย่างเช่นไฟฟ้าไม่มีแล้วนะ แต่คุณครู หรือหรือคุณครูทุกท่านก็พยายาม ที่จะดิ้นรนหรือจะทำอะไรก็ได้ให้มีพลังงานไฟฟ้ามา ก็คือพลังงานทางเลือกคือโซลาร์เซลล์ ตอนนี้เราใช้โซลาร์เซลล์อยู่ อ้าวโซลาร์เซลล์มีปัญหามีนิดหนึ่งหน้าฝนนี้หมดสิทธิ์ก็ต้องปรับสภาพเอา ก็ก็ยังอยู่ตอนนะตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เรายังไม่มีไฟฟ้า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจะเป็นโรงเรียนแนวชายขอบ พอแนวชายขอบปุ๊บ มันก็จะมีหลายชาติพันธุ์ทันทีอย่างอย่างโรงเรียนของผมเนี่ย จะมีชาติพันธุ์อยู่ทั้งหมด สี่ชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์หลักเลยเป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ชาติพันธุ์ที่สองก็คือมอญพม่าเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ คือกะเหรี่ยงเนี่ยแปดสิบแล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์คือไทยเป็นไทยนะครับ แล้วก็เขาก็อยู่หลอมรวมกันเนี่ยในในบริบทแบบชีวิตชนบท เขาไม่ได้แบ่งว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงเป็นอะไร แต่เขาอยู่ด้วยกันได้ อยู่กันด้วยชีวิตชนบท มีความสนุกสนาน เล่นกันเหมือนก็เหมือนไม่มีอะไรไม่ไม่ได้แบ่งแยกที่เป็นชาติพันธุ์แต่มันต่างกันตรงที่คำพูด พอมาอยู่กับเรา เรารับเขาเข้ามาหนึ่งเลย นะอย่างน้อยเขาก็ได้มีการศึกษาแล้วก็จะมีคุณธรรมจริยธรรม ที่คือรักเรา นะแล้วพอเมื่อมาเป็นลูกศิษย์ของเรา ทุกคนเท่าเทียมกันเราต้องส่งเสริมเขาให้ได้ดีให้มีความรู้ให้เขาสามารถเอาความรู้เนี่ย ไปใช้ในทักษะชีวิตได้ เพราะเราเชื่อมั่นว่าการศึกษาเนี่ยจะทำให้ ความเป็นอยู่ชีวิตเขาดีขึ้น
ในวันนี้นะครับใน
ปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับ ก็คือเรียนเรียนอยู่ป หนึ่งที่นี่ครับตอนนั้นก็คือ
ในในเรื่องของการคัดเลือกครู
เอ่อด้วยความยากลำบากของครอบครัวครับแล้วก็ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจนครับเพราะครอบครัวผมจะ
ผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเจ้าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครับ
ยากจนมากครับ
ผมนายนันทนกวิสุทธ์นะครับ
ก็เลยขึ้นมาเรียนที่โรงเรียนที่ข้างบนนี้คือมาทำอาชีพรับจ้าง
สำนักงานสาธารณสุขนี่นะครับ
เป็นเป็นทำงานรับจ้างเก็บแร่ครับผู้ปกครองก็จะรับจ้างเก็บแร่
อะไร ต้องการให้ท่านนั้น
ช่วงนั้นก็คือเอ่อจะมีอาคารแค่อาคารหลังเดียวครับ
เป็นตัวแทนเป็นเป็นประชาชนของโรงเรียน
แล้วก็จะไม่มีอะไรเลยครับด้านไฟฟ้าระบบไฟฟ้า
ตลอดเวลายี่สิบแปดปีได้เกษียณแล้วครับ ที่เกิดน้อง
สาธารณูปโภคต่างๆ ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ถือว่าผมติด
ช่วงนั้นจากที่ไม่มีอะไรแล้วก็
ก็เป็น
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแค่โรงเรียนครับ
ที่
เปลี่ยนแค่เปลี่ยนลูกศิษย์
ถนนหนทางเช่นนี้ครับเมื่อก่อนนี้กันดารยากจน
เปลี่ยนตัวนักเรียนด้วยเปลี่ยนโรงเรียนด้วย อย่างที่เห็นเห็นก็คือจะเปลี่ยนสถานที่ต่างๆ
เล็กน้อยแต่ลำบาก
ในการพัฒนาต่างๆที่ร่วมกับ
เวลาสงกรานต์ลาดยงลาดยางยังตกอยู่ขนาดนี้ที่อยู่เป็นที่สูงไม่ได้ทำ
ครูครูใหญ่ชีพมา ก็คือจะเป็นครูที่เกษียณไปแล้ว ครับผม
คุณครูชนินทร์ถนนกลางนะคะ ก็คือเปรียบเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ ที่ออกมาอ่าจากแบบภาพยนตร์เลยค่ะ สามารถทำทุกอย่างได้ค่ะ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบค่ะ เป็นครูผู้ชายค่ะ ที่อ่าอย่างแรกเลยค่ะ เป็นไรเดอร์ค่ะ รับส่งพวกหนูมาโรงเรียนค่ะ ก็คือเนื่องด้วยอ่าบ้านพวกหนูนะคะ จะอยู่อ่าตีนเขาค่ะ คุณครูถ้าคุณครูขึ้นมาก็จะได้เกาะท้ายคุณครูมาโรงเรียนค่ะ ด้วยหนทางที่ยากลำบากนั้นค่ะ ก็คุณครูก็จะรับเด็กๆ เท่าที่แบบจะเอาขึ้นมาได้ค่ะ แต่ถ้าหากวันไหนที่คุณครูไม่อยู่หรือว่าไม่ได้ลงไปข้างล่างค่ะพวกหนูก็ต้องเดินกันขึ้นมา เดินด้วยเท้าขึ้นมาจากระยะก็ประมาณสี่กิโลครึ่งอะค่ะ เดินขึ้นมาเรียนในทุกๆวันทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับอาชีพค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะจะได้ฝึกทักษะการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าว แปลงผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลานะคะ ก็คือจะได้ทักษะชีวิต ในส่วนทางด้านวิชาการนะคะ ก็คุณครูชนินทร์ถนนกลางเนี่ยก็คือเป็นผู้เปิดโลกเลยค่ะ จำได้เลยก็คือ ครั้งแรกที่ได้เปิดอ่า ซี พี ยู ของคอมอะค่ะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงก็จำได้เหมือนความรู้สึกอย่างนั้นเลย แล้วก็คุณครูอะค่ะ เขาจะมีความสามารถอ่าเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ เป็นผู้ชายที่สามารถอ่ามักเหาให้เด็กผู้หญิงได้ แล้วก็ตัดผม ให้เด็กได้ สอนวิชาการอ่านออกเขียนได้ อะไรที่เราอ่าไม่ค่อยคล่องครูก็จะมาเน้นย้ำเราเสมอ อ่าหนูนะคะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอ่าพัฒนาการการคิดเลขแล้วก็อ่านเนี่ยจะไม่ค่อยดีเหมือนเพื่อนคนอื่นอ่าคุณครูชนินก็จะอ่ามาใส่ใจเป็นพิเศษว่าอ่าเราต้องทำแบบนี้เพื่อที่เราจะจำได้อ่านออกเขียนได้แล้วก็คิดเลขเป็นค่ะ
ครูบิ๊กเนี่ยเป็นคนแบบเปิดโอกาสใหม่ๆให้อยากเรียน ก็คือตอนที่อยู่ที่นี่นะคะ พ่อกับแม่ ไม่มีพ่อนะคะ แม่อยู่ ตอนนั้นแม่มีชีวิตอยู่ ก็คือแม่กลับไปทำงานที่บ้าน แล้วหนูก็ต้องอยู่ที่โรงเรียนนี้ หนูก็ได้มาพักเนี่ยค่ะ ที่โรงเรียนที่เด็กบ้านไกล บ้านพักเด็กบ้านไกลนะคะ ก็จะมีครูบิ๊กอะค่ะ คอยแบบว่าเป็นเหมือนพ่อเลยค่ะ เราไม่สบายเขาก็ดูแลเรา คอยตรวจอึหรือว่าเจาะเลือดพวกมาลาเรียหาพยาธิอย่างนี้นะคะ
ครูชนินเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตผมเลยครับ เพราะว่าเหมือนเป็นคนนำทางนำชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนด้านการใช้ชีวิตต่างๆ
โรงเรียน
เป็นแบบอย่างต่างๆผม
ส่งหนังสือวัดอย่างนี้
ถ้าไม่ได้ครูชนินในการที่ให้ผมได้รับทุนสมเด็จพระเทพ นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ก็ไม่มี
มีใครอยากขึ้นอยู่ไหมครับ
ผมทุกวันนี้ครับ เพราะว่า
ขอเสียงปรบมือให้ครู
ทางครอบครัวที่บ้านเนี่ยค่อนข้างยากจนครับผมแล้วก็ ถ้าไม่ได้รับทุนแล้วก็ผมก็สำนึกในมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพด้วย
เรา มหาจักรีเป็น
แล้วก็มีมีครูชนินเนี่ยแหละครับที่เป็นสะพานในการให้ผมได้เรียนต่อ แล้วก็กลับมา ดูแลครอบครัวครับ และสิ่งสำคัญนะที่ที่ผมเป็นตำรวจทุกวันนี้ แล้วก็เลือกที่จะมาเป็นครูตำรวจตระเวนชายแดน ตามตามรอยของผู้ใหญ่ชนิน
ครูบิ๊กสอนหนูวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ ซึ่ง ในวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเขาได้จุดประกายให้ดิฉันอยากเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ ก็ได้เขา support เป็นแรงบันดาลใจในการเรียน แล้วต่อมานะคะ หนูก็ได้ รับทุนพระราชทานนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ นะคะ จน จบปริญญาตรีแล้วก็ได้ เป็น ข้าราชการ
ก็ อ่า ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็มีคุณครูค่ะ เป็นแบบแรงบันดาลใจ ที่อ่าได้ลงไปเรียนนะคะก็ เจอเพื่อนเพื่อนมากมาย ก็เขาก็จะถามว่าเอ้ยมาจากดอยเหรอ ถึงเป็นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนในเมืองก็จะบอก แต่ก็เราก็ภูมิใจค่ะ ที่เราแบบว่าจบมาแล้วมีคุณครูสอนมาแบบ ให้ความรู้ ให้ให้แบบทักษะการใช้ชีวิตรู้สึกแบบว่าเราไม่ต้องแบบอายที่เพื่อนแบบว่าล้อแบบมาจากในเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เคยคิดไหมว่าที่เราบรรได้บรรจุเป็นข้าราชการครูเนี่ยทั้งทั้งน้องๆทั้งสองคนเลยอะค่ะ ทำไมถึงคิดว่าเราจะเป็นครู
ก็หนูนะคะ หนูเจอคุณครูอะค่ะ เขาปฏิบัติกับหนูมาอย่างดีค่ะ จากเด็กที่แบบไม่เคยได้รับโอกาสค่ะ แล้วก็อ่าให้ได้แบบมีความรู้เทียบเท่ากับเด็กข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เชื่อว่าอีกหน่อยหนึ่งอ่ะเราก็ต้องทำแบบนั้นได้ แล้วก็น้องๆที่แบบว่า เป็นรุ่นน้องก็จะได้เหมือนที่เราได้รับแบบนั้นค่ะ
ส่วนหนูนะคะ เห็นครูทำงานมาตลอดค่ะ และเราก็ได้ติดตามแล้วก็ทำงานด้วย ถักยงถักหญ้าเนี่ยค่ะ เขาไปเขาชวนทำแปลงเกษตร แล้วก็ทำแปลงเกษตร ถักหญ้าก็ถักหญ้า ลุยก็ลุย ขึ้นป่าขึ้นเขาไปติดตามเขาเนี่ยเขาเป็นคนทำให้เห็น และเราก็เป็นผู้นำตาม และเราก็จะทำอย่างนั้นค่ะ เหมือนที่เขาทำ เราก็เลยอยากกลับมาเป็นเออคุณครูคนนี้ คือแบบว่าโอเคเนี่ยแหละไอดอลเราเดี๋ยวเราจะเอาเป็นแบบอย่างของเราที่จะไป ใช้ในชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตเลยค่ะ
ครูใหญ่เออทำทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ยค่ะที่มาอยู่ที่เนี่ยค่ะครูใหญ่เคยเหนื่อยบ้างไหมคะ
คือการทำงานดีๆกับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยจริงๆเหนื่อยทั้งร่างกายในเรื่องของจิตใจเราเหนื่อยไหมอ่าหนึ่งเราต้องต้องกลับไปดูครอบครัวบ้าง ใช่ไหมแล้วทีนี้อ่าโรงเรียนเราก็ต้องพัฒนา เราต้องสอนหนังสือด้วยเราไม่ใช่พัฒนาอย่างเดียวสอนคือ ความเหนื่อยเนี่ย มันเหนื่อยแต่เราท้อไหม บางครั้งก็ท้อแต่เรามันยังทำได้เรายังอยู่ได้ หนึ่ง เราได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีให้มีความอดทนใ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 นการฝึกฝนนะสอง เด็กที่เราเห็นเนี่ย เล็กๆตาดำๆพวกแม่เนี่ยเราจะไปทิ้งเขาได้ยังไงอ่ะ เราต้องทำเมื่อเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราจิตความเป็นครูเนี่ย มันมันมันเปี่ยมมันเปี่ยมล้น สามสิ่งที่เราเราได้กำลังใจที่สุดคือ อ่าเป็นความพระกรุณาของ ของท่านเป็นโรงเรียนของท่าน ท่าน อ่า ทรงพระกรุณาธิคุณให้เราเนี่ยทำสนองงานของท่านเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารถ้าไม่เอาตำรวจมาที่รับการฝึกฝนที่แข็งแกร่งแล้วแล้วใครจะทำการศึกษามันไม่ได้รอ ถูกไหมถ้าจะรอให้มีความเจริญ ไม่ได้เราต้อง เข้ามาทำก่อน ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเหนื่อยช่างมัน นะเหนื่อยเราทนได้แต่สิ่งที่ได้รับมาเด็กเราเนี่ย มีมีความเจริญ รุ่งเรืองเราดีใจแหละ ท่าน มาเยี่ยมผม อ่าท่านมาเยี่ยมผมห้าห้าครั้งแล้ว นั่นคือสิ่งที่เรา อ่า ความยากลำบากหายไปทันที เพราะเราได้เข้าเฝ้าท่าน นะครับนี่นี่คือเหตุผลที่มีความยากลำบากไหมมีแล้วมันหายไปไหนมันหายไปเพราะแบบนี้ ครับ
เคยคิดไหมคะว่าจะมีคนเสนอชื่อของครูใหญ่ เข้ารับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้า
อืมทีแรกเลยเนี่ย เราเราก็คือทำงานสนองสนองงานของท่านอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมีผู้เสนอชื่อเราเพื่อเข้ารับรับ รางวัลพระราชทานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เราทำอะไรก็แล้วแต่เราเราก็อยากจะ เหมือนเหมือนเป็นเหมือนรางวัล ที่เรา อยากจะได้เหมือนกัน
โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำเนา ป่า ตระเวนชายแดน เหมือนดังพรานล่องพนา
ต้องนอนกลางดิน ต้องกินล้วนอาหารมีในป่า
สุดทรมาน เพียงใดเธอไม่ท้อเลย
เมื่อยามค่ำคืน มีเพียงนวลแสงจันทร์ส่อง ริงเรไรร้องทำนองดนตรี ที่เคย ตกดึกเหน็บหนาวกายใจ ไม่เห็นเธอเอ่ย โอ้น่าชมเชยสมเป็น ยอดตำรวจชายแดน
หากเธอระทม นอนสมเพราะพิษไข้ ป่า อยู่แดนกันดาร ร้าวรานน่าเบื่อระอา
ขาดคนเอาใจ ห่างไกลทั้งมวลมิตรสนิทนา อยู่ตามประสา เชื้อชายชาติอาชาใน
เมื่อยามค่ำคืน เธอนอนไม่สุขเหมือนผู้ อื่น ต้องนอนกอดปืน ผจญศัตรูสู้ภัย
ชีพดำสลายความตายคือเกียรติที่เธอ ได้ โอ้เราชาวไทยเห็นใจ ยอดตำรวจชายแดน
เห็นหน้าก็จะร้องเพราะหนูก็ไม่มีอะไรมากก็คือว่าขอบคุณนะคะที่ดูแลตั้งแต่เด็ก
อืม โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จนถึงตอนนี้จนโต
อืมโอเคโอเคลูกเธอได้ดีครูก็ดีใจแล้วนะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
แล้วตั้งใจทำงานต่อไปนะก็จะชีวิตจะได้ก้าวหน้าร่ำรวยนะ
ค่ะ
นะโอเคนะโอเคโอเค โอเค นะดีใจด้วยดีใจด้วย อืม